ช่อง Tam Jai To Day บทที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด อัจฉริยะตระกูลหวาง หลังจากสอบถามหวังซูเฟินและหลินซื่อเฉิงแล้วหลินหยุนก็มาดูอาการของซูจือเหลียงในห้อง ตอนนี้ซูจือเหลียงก็ฟื้นขึ้นมาแล้วซูหนานและคานอตินเลี่ยมกำลังนั่งดื่มน้ำชาอยู่ข้างๆ เมื่อเห็นหลินหยุนซูหนานก็ลุกขึ้นยืนก้มหน้าลง คานอตินเลี่ยมก็ยักคิ้วให้แล้วดื่มน้ำชาต่อไป ซูจือเหลียงก็รีบลุกขึ้นยืนแต่มีพลังที่อ่อนโยนแรงหนึ่งกดห้ามเขาให้นอนลงกับเตียง นอนคุยก็ได้นะหลินหยุนพูดอย่างเรียบๆหลังจากนั้นสายตาหลินหยุนก็มองไปยังซูหนานและคานอตินเลี่ยมคราวนี้โชคดีที่มีพวกคุณอยู่ ซูหนานพูดด้วยเสียงเข้มว่าทะเลสาบเย่วหยาก็เป็นบ้านของพวกเราเหมือนกัน คานอตินเลี่ยมกลับหัวเราะแฮะคราวนี้ฉันช่วยคุณขนาดนี้แล้วคุณมีอะไรจะตอบแทนฉันหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน ฉันขอดูอาการบาดเจ็บของซูจือเหลียงก่อนหลินหยุนก็เดินไปยังซูจือเหลียง ซูจือเหลียงมองไปยังหลินหยุนท่านอาจารย์ศิษย์ไร้ความสามารถ หลินหยุนพูดอย่างเรียบๆว่าไม่ต้องโทษตัวเองคุณได้ทำเต็มที่แล้ว หลินหยุนใช้มือข้างหนึ่งวางบนศีรษะของซูจือเหลียงจากนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนไป เพื่อตรวจดูอาการทั่วไปของร่างกายซูจือเหลียง อาการบาดเจ็บของคุณไม่น่าเป็นห่วงฤทธิ์ยาของยาสร้างกระดูกคุณก็ได้ดูดซาบไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าได้ดูดซาบไปจนหมดคุณก็จะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ทำให้พลังการฝึกฝนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เวลาต่อจากนี้คุณก็อยู่ที่นี่ดูดซาบเอาฤทธิ์ยาของยาสร้างกระดูกให้หมดก่อนแล้วค่อยจากไป ซูจือเหลียงพยักหน้าอย่างนอบน้อมศิษย์รับทราบครับ หลินหยุนหันไปมองซูหนานวิชาพินาศไม่สิ้นสูญของคุณก็ได้เข้าถึงเรียบร้อยแล้ว แค่ฝึกต่อไปเรื่อยๆก็ใช้ได้แล้ว อีกไม่นานคุณก็จะไปถึงระดับเดียวกับนักบูแดนเทพแล้ว ครับซูหนานพูดพลางก้มหน้าลง สายตาของหลินหยุนก็มองไปยังคานอตินเลี่ยมเจ้าหมอนี่สีหน้าเย่อหยิ่งยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์มองดูหลินหยุน ดูเหมือนกำลังรอคอยประโยชน์อะไรบางอย่างอยู่ พลังแรงของเผ่าโลหิตได้รับการสืบทอดทางสายเลือด ดังนั้นระดับชนชั้นของเผ่าโลหิตจะถูกกำหนดจากระดับความแข็งแรงของสายเลือดของเผ่าโลหิตเอง คานอตินเลี่ยมค้อนใส่อันนี้ฉันก็รู้แล้ว ยังต้องให้คุณมาพูดอีกเหรอ หลินหยุนยิ้มเล็กน้อยถ้าฉันมีวิธีฝึกฝนสำหรับคนเผ่าโลหิตล่ะ สามารถหลุดพ้นจากข้อผูกมัดจากสายเลือดของชนเผ่าโลหิตแล้วผ่านการฝึกฝนบำเพ็ญตนจนทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น คานอตินเลี่ยมกระโดดขึ้นมาทันทีราวกับแมวที่ถูกเหยียบหาง คุณพูดจริงหรือเปล่าคุณอย่าโกหกฉันนะ พละกำลังของเผ่าโลหิตได้มาจากสายเลือดโดยกำเนิดเมื่อเทียบกับผู้บำเพ็ญพิเศษจากโลกตะวันตกหรือนักบูโลกตะวันออกแล้วก็จะได้เปรียบกว่ากันมากเลย แต่ว่าถ้าเผ่าโลหิตคิดอยากจะเพิ่มพูนพละกำลังของตัวเองก็ต้องอาศัยการหยั่งรู้ทางสายเลือดเป็นเวลาที่ยาวนาน ดังนั้นชนเผ่าโลหิตโดยทั่วไปที่มีพละกำลังแข็งแกร่งก็ล้วนเป็นตัวประหลาดที่มีอายุยืนยาวมาก ประเด็นนี้เผ่าโลหิตก็จะสู้นักบูโลกตะวันออกไม่ได้เพราะนักบูสามารถอาศัยวรยุทธ์ในการฝึกฝนบำเพ็ญตนถ้ายิ่งมีพรสวรรค์ติดตัวมาด้วยหลักก็ในระยะเวลาอันสั้นก็จะสามารถมีพละกำลังมากพอที่จะเอาชนะผู้แข็งแกร่งจากเผ่าโลหิตได้แล้ว แต่ว่าถ้าเผ่าโลหิตสามารถฝึกฝนบำเพ็ญตนด้วยหลักก็ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าควรที่จะฝืนลิขิตฟ้าได้ขนาดไหน เพียงแค่คิดฝันคานอตินเลียมก็แทบจะบังคับความตื่นเต้นในใจไม่ไหวแล้ว ถ้าฉันก็สามารถฝึกฝนบำเพ็ญเพียรด้วยหลักก็ ฉันก็จะรีบกลับไปที่บ้านตระกูลไปซัดตาแก่แดรกคูล่านั่นให้ฟันร่วงหมดปากไปเลย หลินหยุนขี้เกียจไปพูดมากกับเขาใช้นิ้วชี้ไปยังหว่างคิ้วของคานอตินเลียม วิชาบูลึกลับซับซ้อนที่เข้าใจยากตอนหนึ่งก็ได้ประทับอยู่ในสมองของคานอตินเลียม มองดูคานอตินเลียมที่งงเป็นไก่ตาแตกหลินหยุนก็พูดอย่างเรียบๆว่าจะฝึกฝนได้สำเร็จหรือไม่ก็อยู่ที่บุญวาสนาของคุณแล้วนะ คานอตินเลียมดูเหมือนกำลังคร่ำเคร่งอยู่กับวิชาบูที่ลึกลับซับซ้อนเข้าใจยากนั้นไม่ได้สนใจหลินหยุนเลย หลินหยุนก็ไม่ไปรบกวนนั่งมองเขาอย่างเงียบๆบนเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้าง ก็เห็นสีหน้าของคานอตินเลียมกระปรี้กระเปร่ามากใบหน้าที่หล่อเหลาจนไม่เหมือนหน้าคนนั้นประเดี๋ยวก็ขมวดคิ้วประเดี๋ยวก็เกาหูเกาคาง ผ่านไประยะหนึ่งเขาจึงถอนหายใจเฮือกตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา มองดูหลินหยุนสีหน้าท่าทางของคานอตินเลียมว่าวังมากตะโกนร้องว่าคุณหลินสุดที่รักคุณถ่ายทอดอักษรกระดองเต่ากระดูกสัตว์ให้ฉันหรือไง นี่มันก็ยากเกินไปหรือเปล่า หลินหยุนจิบน้ำชาอย่างสบายอารมณ์แล้วพูดอย่างเรียบๆว่านี่คือการถ่ายทอดวิชาจากดวงจิต ถ้าคุณยังไม่สามารถเข้าใจหลักก็งั้นแสดงว่าคุณไม่เหมาะสมในการฝึกฝนบำเพ็ญเซียนแล้ว คานอตินเลียมพูดว่าเป็นไปได้ไงฉันเป็นถึงยอดอัจฉริยะในอัจฉริยะเชียวนะถ้าหากแม้แต่ฉันก็ยังไม่สามารถฝึกได้หล่ะก็คนอื่นก็ไม่มีใครที่จะฝึกได้อีกแล้วล่ะ วางใจเถอะฉันจะต้องฝึกได้อย่างแน่นอน เมื่อจัดการกับสำนักอูอิงแล้วก็ได้สยบการคุกคามทั้งหลายลงได้แล้วหวังซูเฟินและหลินซื่อเฉิงต่างก็แยกย้ายกันกลับไป สามารถช่วยฉินหลันกลับมาได้อย่างปลอดภัยก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นระทึกใจทีเดียว สมาชิกหน่วยมังกรที่รับผิดชอบในการติดตามข่าวก็ได้แจ้งข่าวกลับไปยังประธานาธิบดีแล้ว ประธานาธิบดีก็รู้สึกโล่งอกหงซานเหอก็ไปปกป้องชายแดนรักษารั้วของชาติต่อไปหลังจากผ่านการต่อสู้ครั้งนี้แล้วทำให้หลินหยุนเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาอย่างแรง ในใจหลินหยุนก็แอบคิดวางแผนไว้ว่าถึงเวลาที่ต้องขยายอำนาจบารมีของตัวเองบ้างแล้ว ไม่เช่นนั้นแล้วต่อให้พลังความสามารถของตัวเองจะแข็งแกร่งยังไงก็ตามก็จะต้องมีช่วงเวลาที่อาจเกิดความผิดพลาดขึ้นมาบ้าง แต่ว่าถึงแม้เขาจะขยายอำนาจบารมีของตัวเองไปได้ก็จริง ก็ต้องอาศัยซูจือเหลียงเป็นคนช่วยดูแลรับผิดชอบเพราะลำพังตัวเขาเองก็ไม่มีเวลามากพอที่จะไปจัดการเรื่องพวกนี้ได้ ตอนนี้โลกบูโบราณก็จวนจะแจ้งเกิดแล้วพลังความสามารถของโลกบูโบราณน่าจะแข็งแกร่งกว่าโลกบูอีกมากเลยทีเดียว แล้วยังมีสำนักม่งเหมินที่ลึกลับนั้นอีกอาจไม่แน่ยังมีอำนาจอิทธิพลที่แข็งแกร่งกว่าแอบแฝงอยู่ภายในก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่ผู้บำเพ็ญเซียนที่แท้จริงอาจไม่แน่ยังมีเหลืออยู่ในโลกใบนี้อีกก็ได้ ฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้ก็ยังจำเป็นต้องเร่งยกระดับการฝึกฝนบำเพ็ญตนให้สูงขึ้น หลินหยุนยืนอยู่บนดาดฟ้าของคฤหาสน์ตึกว่างเยว่มองลงไปยังผิวน้ำที่มีคลื่นพลิ้วไหลเหล็กน่อนยกของทะเลสาบเววาก็เริ่มวางแผนที่จะต้องทำต่อจากนี้ไป หลังจากผ่านการสู้รบติดต่อกันหลายครั้งแล้ว ชี่ทิพย์ในร่างกายฉันก็ได้รับการหล่อหลอมเพิ่มขึ้นมากแล้วตัวอ่อนยาทองก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วถึงเวลาที่จะเริ่มการรวมยาได้แล้ว เสียดายที่ว่ายาวิเศษบนโลกใบนี้มีน้อยมาก ถ้ามียารวมทิพย์เพลิงแดงสักเม็ดหนึ่งแล้วก็รอให้ฉันผลิตยาอ่อนจางสำเร็จก่อน ก็จะช่วยในการหล่อหลอมยาอ่อนจางได้อีกด้วย เมื่อตัดสินใจแน่วแน่แล้ว หลินหยุนก็รีบวางค่ายกลคุ้มภัยให้กับตัวเอง จากนั้นก็เริ่มฝึกฝนบำเพ็ญตนบนดาดฟ้านั้น สำหรับเรื่องที่ใครเป็นคนใช้ชื่อของเขาไปสังหารเจ้าสำนักน้อยของสำนักอูอิงนั้นหลินหยุนก็ไม่ใส่ใจที่จะสืบหาแล้ว เขาเชื่อว่าคนร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังก็จะต้องกระโดดออกมาอีกอย่างแน่นอน ในขณะนี้เองที่บริเวณเชิงเขาทะเลสาบเยหยาภายในสวนป่าที่อยู่นอกเขตการปกคลุมของค่ายกลพระสวรรค์ห้าธาตุนั้น มีหญิงสาวชุดดำปิดบังใบหน้าคนหนึ่งตัวเบาราวกับนกกระจอกตัวหนึ่งยืนอยู่บนกิ่งไม้ของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หญิงสาวรูปร่างอรชรอ่อนแอนคิ้วโค้งที่เรียวงามถึงแม้จะปิดบังใบหน้าอยู่ก็ยังสามารถดูออกว่าเธอต้องเป็นคนสวยอย่างแน่นอน ตั้งนานก็ยังไม่เห็นออกมาเลย สงสัยว่าสำนักอูอิงคงถูกถล่มจนสิ้นซากไปหมดแล้วล่ะ หญิงสาวไม่ได้แปลกใจอะไรเลยดูเหมือนการถูกถล่มยับของสำนักอูอิงนั้นก็อยู่ในการคาดหมายของเธออยู่ก่อนแล้ว จากนี้ไปก็ควรจะปฏิบัติตามแผนขั้นต่อไปแล้ว หลินหยุนฉันจะให้แกได้ลิ้มรสเสียบ้างว่าอะไรคือความสิ้นหวัง หญิงสาวคนนั้นพูดพลางก็มองไปยังยอดเขาด้วยความเครียดแค้น จากนั้นก็หันหลังกลับแล้วหายตัวแวบไปอย่างรวดเร็ว ตระกูลหวางที่เมืองหลวง หวางจิงหลงเอามือไขว้หลังยืนอยู่หน้าภาพวาดทิวทัศน์ภูเขามันเข้าแหม่นลีที่ใหญ่โตมโหฬารภายในห้องโถงใหญ่ด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ผู้บริหารระดับสูงทั้งหลายของตระกูลหวางก็นั่งอยู่ข้างล่างอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนในที่นี้ล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในประเทศจีนก็ตามแต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าบ้านคนนี้แล้วกลับไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงเลย ทุกคนในตระกูลหวังต่างก็รู้ดีว่าไม่นานมานี้เจ้าบ้านได้เสียท่าให้กับหลินหยุน ตอนนี้เกรงว่ายังไม่หายโกรธเลย หวังเจ๋อที่ยืนอยู่ด้านหลังของหวังโสหลี่พี่ใหญ่ตระกูลหวังก้มหน้าลงเล็กน้อยสีหน้าท่าทางค่อยๆหดหู่ หวังจิงหลงถามด้วยเสียงเข้มว่าลูกเฉียนเมื่อไหร่จะมาถึง หวังโสหลี่ก็ลุกขึ้นยืนตอบอย่างนอบน้อมว่าน่าจะถึงจวนแล้วล่ะ เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วโทรศัพท์มาหา บอกว่าตอนนี้อยู่ที่สถานีแล้ว หรือไม่ พวกเราทานข้าวกันก่อนดีไหมไม่ต้องรอเขาหรอกหวังโสหลี่จึงถามอย่างเชิงในเมื่อผู้คนทั้งหลายเหล่านี้ก็นั่งรอมาชั่วโมงกว่าแล้ว หวังจิงหลงพูดด้วยเสียงเย็นชาว่า รอก่อน ช่อง Tam Jai To Day บทที่แปดร้อยสี่สิบสองแผนการถล่มบริษัทตงหวาง กรุ๊ป หวังโสหลี่ไม่กล้าพูดอะไรอีก น้ำเสียงเมื่อครู่ของหวังจิงหลงก็รู้สึกค่อนข้างโกรธดูเหมือนตำหนิที่เขาพูดมากไป แต่ว่าหวังเซิ่งเฉียนยังไงก็เป็นลูกชายของตัวเองเขาในฐานะพ่อก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรออกมาได้บ้าง อีกทั้งยังต้องให้ผู้บริหารระดับสูงของทั้งตระกูลหวังต้องมานั่งรอเด็กรุ่นหลังคนหนึ่งถึงแม้ทุกคนที่นั่งอยู่ในตระกูลหวังทั้งหลายเกรงกลัวบารมีของหวังจิงหลงจึงไม่กล้าพูดอะไรแต่ว่าในใจก็ต้องรู้สึกไม่พอใจบ้าง มุมปากของหวังเจอแสดงรอยยิ้มเจื่อนๆออกมาผ่านไปตั้งหลายปีแล้วเขาก็ยังจะกลับมาอีกเหรอ ถึงแม้ว่าตัวเองได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะของตระกูลแล้วก็จริง แต่ว่าในใจของหวางเจ๋อก็รู้อยู่เต็มมากว่าตราบใดที่คนนั้นยังอยู่ไม่มีใครในตระกูลหวางที่จะกล้าเรียกตัวเองว่าอัจฉริยะทั้งนั้น อีกทั้งตั้งแต่เล็กจนโตมาหวางเจ๋อก็มีชีวิตอยู่ท่ามกลางเงามืดของหวางเซิ่งเฉียนมาโดยตลอด ในสายตาผู้คนข้างนอกแล้วหวางเจ๋อเป็นอัจฉริยะคนรุ่นใหม่ของตระกูลหวางได้รับการยอมรับจากหวางจิงหลงเป็นอย่างมากและจะต้องเป็นยอดอัจฉริยะในอนาคตด้วย แต่ว่า มีเพียงหวางเจ๋อเองที่รู้อยู่แก่ใจว่าเกียรติยศชื่อเสียงทั้งหลายเหล่านี้ล้วนเป็นเพราะว่าคนคนนั้นยังไม่ได้กลับมาต่างหาก ขอเพียงแต่ให้คนนั้นกลับมาถึงชื่อเสียงเกียรติยศทั้งหมดที่มีอยู่ในตระกูลหวางของเขาก็จะอับแสงไร้ความสว่างไปอย่างเห็นได้ชัด อัจฉริยะที่แท้จริงก็มีเพียงคนคนนั้นเท่านั้น พี่ชายแท้ๆของเขาหวังเซิ่งเฉียน ตอนนี้พอได้ข่าวว่าหวังเซิ่งเฉียนจะกลับมาแล้วเจ้าบ้านตระกูลหวังที่เป็นคนเย่อหยิ่งจองหองมาตลอดถึงกับนำพาผู้บริหารระดับสูงของตระกูลหวังทั้งหมดมารอรับอยู่ที่นี่เป็นเวลานานหนึ่งชั่วโมงแล้ว นี่เป็นเกียรติยศสูงส่งระดับไหนกันเชียว ผู้คนทั้งหมดของตระกูลหวังยังไม่เคยมีใครที่ได้รับเกียรติที่พิเศษเช่นนี้มาก่อนเลย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อย้อนดูประวัติศาสตร์ของตระกูลหวังแล้วก็มีแต่หวังเซิ่งเฉียนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับเกียรติพิเศษสุดเช่นนี้ ถึงแม้ว่าคนจำนวนมากมายในที่นี้ต่างก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจก็จริงแต่ว่ากลับไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาแล้วตั้งข้อสงสัยในการตัดสินใจของหวังจิงหลงเลย ในที่สุดพ่อบ้านก็นำชายหนุ่มที่หน้าตาหล่อเหลาท่าทางดูดีคนหนึ่ง เดินเข้ามาจากข้างนอก หน้าตาของชายหนุ่มคนนี้ค่อนข้างเยือกเย็นรูปร่างหน้าตาไม่ค่อยเหมือนหวังโซหลี่เท่าไหร่นักแต่ว่ากลับละม้ายคล้ายคลึงกับหวังจิงหลงเสียอีก โดยเฉพาะอุปนิสัยเยือกเย็นที่ซ่อนเร้นอยู่บนใบหน้าของชายหนุ่มเหมือนกับหวังจิงหลงมากทีเดียว อาจไม่แน่นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่หวังจิงหลงปฏิบัติต่อเขาเป็นพิเศษเช่นนี้ สวัสดีครับคุณปู่ หวังเซิ่งเฉียนเดินเข้ามาถึงกลางห้องโถงใหญ่แล้วโค้งคำนับหวังจิงหลง ลูกเฉียน ในที่สุดนายก็กลับมาแล้วบนใบหน้าของจิงหลงแสดงรอยยิ้มที่เห็นได้ยากออกมาเหมือนกับว่าในที่สุดก็ได้ปลดปล่อยภาระที่หนักอึ้งทั้งหมดออกมา หวังเซิ่งเฉียนก็โค้งคำนับหวังโซหลี่แล้วพูดว่าคุณพ่อครับผมกลับมาแล้วครับ ดีกลับมาก็ดีแล้วหวังโซหลี่ก็พยักหน้ายิ้มเล็กน้อย พ่อกับพวกผู้อาวุโสทั้งหลายในที่นี้ต่างก็มารอลูกตั้งนานแล้วล่ะ หวังเซิ่งเฉียนยิ้มเล็กน้อยกลับยกมือทำความเคารพให้กับผู้คนทั้งหลายแล้วพูดว่าต้องให้ผู้อาวุโสทั้งหลายรอนานแล้วเป็นความผิดของผมเองครับ การแสดงมารยาทเช่นนี้ของหวังเซิ่งเฉียนไม่ค่อยมีสัมมาคารวะไปหน่อย แต่ว่า ทุกคนกลับไม่กล้าแสดงความไม่พอใจอะไรออกมา อีกทั้งยังยิ้มตอบด้วยมารยาทว่าไม่ลำบากไม่ลำบาก หวังจิงหลงก็พูดว่าเอาเถอะลูกเฉียนเพิ่งจะกลับมาถึงคงจะเหนื่อยแย่แล้วไปทานข้าวกันเถอะ ในใจของผู้บริหารระดับสูงทั้งหลายในใจก็รู้สึกกระอักกระอ่วน ผู้คนจำนวนมากมายขนาดนั้นมารอนานเป็นชั่วโมงก็เพื่อต้อนรับหวังเซิ่งเฉียน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะของตระกูลหวางก็จริงแต่ยังไงก็ยังเป็นเด็กรุ่นหลังคนหนึ่ง เจ้าบ้านทำเช่นนี้ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย แต่ว่าถึงจะไม่ค่อยพอใจยังไงก็ไม่มีใครสักคนที่กล้ายืนขึ้นมาพูดอะไรบ้างอำนาจบารมีของหวังจิงหลงนั้นคนทั้งตระกูลหวางไม่มีใครกล้าที่จะไปล่วงเกินเลย หวังจิงหลงเดินนำหน้าพาผู้คนตระกูลหวังทั้งหลายมุ่งหน้าไปยังห้องอาหาร หวังจะเดินตามหลังผู้คนอย่างเงียบๆมองไปยังหวังเซิ่งเฉียนที่เดินเคียงข้างหวังจิงหลงสีหน้าค่อนข้างสะเตือนใจเล็กน้อย เกรงว่าตระกูลหวังคงจะเข้าสู่กาลเวลาแห่งความวุ่นวายเสียแล้ว เหตุผลที่หวังเซิ่งเฉียนมีฐานะที่สูงส่งในตระกูลหวังนั้นไม่เพียงแต่เป็นเพราะว่าเขาเป็นอัจฉริยะของตระกูลหวังเท่านั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเบื้องหลังของเขามีอำนาจอิทธิพลยิ่งใหญ่ของโลกบูโบราณคอยสนับสนุนอยู่ คราวนี้หวังเซิ่งเฉียนกลับมาจากการฝึกร่ำเรียนวิชาอย่างกระทันหันเช่นนี้เห็นได้ชัดว่ามีจุดประสงค์บางอย่างแอบแฝงอยู่ด้วย ด้วย อี คิว ของหวังเจ๋อก็ย่อมต้องคิดประเด็นนี้ออกมาได้อย่างแน่นอน การรับประทานร่วมกันอาหารครั้งนี้ก็ยังคงวงเวียนอยู่ในตัวของหวังเซิ่งเฉียนเป็นหลักเช่นเดิม กล่าวได้ว่าคนส่วนใหญ่ในตระกูลหวังรับประทานอาหารมื้อนี้ด้วยความเบื่อหน่าย แต่ว่ายังคงไม่มีใครกล้าที่จะพูดระบายความรู้สึกไม่พอใจออกมาเลย หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วทุกคนต่างก็กลับเข้ามายังห้องโถงใหญ่เพื่อร่วมประชุมต่อ ในระหว่างนั้นหวังจิงหลงก็ได้พูดกระซิบกับหวังเซิ่งเฉียนราวสองนาทีหลังจากนั้นหวังจิงหลงก็ประกาศข่าวที่น่าตกใจเรื่องหนึ่งออกมา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหวังเซิ่งเฉียนทำหน้าที่แทนเจ้าบ้านตระกูลหวังชั่วคราวคนตระกูลหวังทุกคนจะต้องฟังคำสั่งของเขาหากใครฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษจากกฎระเบียบของตระกูล เมื่อพูดประโยคนี้ออกมาผู้คนทั้งหมดต่างก็ช็อกไปหมด ทุกคนต่างก็เคยแอบคิดมาก่อนว่าการกลับมาของหวังเซิ่งเฉียนครั้งนี้เจ้าบ้านจะแบ่งภารกิจหน้าที่อะไรให้กับเขาบ้าง แต่ว่าทุกคนต่างก็คิดไม่ถึงเลยว่า หวังจิงหลงถึงกับยกตำแหน่งเจ้าบ้านชั่วคราวให้กับเขา ถ้าหากเป็นสมัยโบราณที่ปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หวังเซิ่งเฉียนก็เทียบเท่ากับรัชทายาทที่ถูกสถาปนาขึ้นมาแล้ว แต่ว่าหวังเซิ่งเฉียนเป็นเพียงแค่ลูกหลานรุ่นที่สามของตระกูลหวังในช่วงระหว่างตรงกลางนั้นก็ยังคั่นด้วยลูกหลานรุ่นที่สองของตระกูลหวังอย่างเช่นหวังโซหลี่และหวังโซเหรินเป็นต้น แล้วจะให้คนรุ่นที่สองของตระกูลหวังพวกนี้คิดยังไงล่ะ เท่ากับว่าเจ้าบ้านมองข้ามหัวพวกเขาไปแล้วยกตำแหน่งเจ้าบ้านให้กับหวังเซิ่งเฉียนเลย ทุกคนต่างก็งงเป็นไก่ตาแตกมีแต่หวังเจ๋อเท่านั้นที่สีหน้าไร้ความรู้สึกดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในความคาดหมายของเขามาก่อนแล้ว สมแล้วที่เป็นคุณปู่คนทั้งตระกูลหวางก็มีแต่ปู่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีความกล้าหาญเช่นนี้ ในขณะที่ทุกคนต่างตกอยู่ในสภาวะช็อกอยู่นั้นหวังเซิ่งเฉียนก็เดินมายืนอยู่ข้างกายหวังจิงหลงเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คนตระกูลหวังไม่มีความรู้สึกถ่อมตัวอะไรเลยต่อการรับตำแหน่งเจ้าบ้านครั้งนี้และพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าในเมื่อคุณปู่ให้ผมรับตำแหน่งเจ้าบ้านชั่วคราว งั้นผมก็คงปฏิเสธไม่ได้แล้ว ผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องไร้สาระให้มาก เรื่องแรกที่ผมอยากจะทำตอนนี้ก็คือถล่มบริษัทตงหวังกรุ๊ปให้ราบคาบไปเลย ผู้คนตระกูลหวังทั้งหมดก็รู้สึกตกใจอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาคิดไม่ถึงว่าหลังจากที่หวังเซิ่งเฉียนรับตำแหน่งเจ้าบ้านชั่วคราวแล้วคำสั่งแรกที่ประกาศออกมาถึงกับเป็นการถล่มบริษัทของป้าแท้ๆของตัวเอง ในฐานะหวังโซหลี่เป็นพ่อของเขาก็อดไม่ได้ที่แอบขมวดคิ้ว หวังเซิ่งเฉียนไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับหวังซูเฟินเลยแต่ว่าหวังโซหลี่พวกเขานั้นก็ยังมีเยื่อใยความผูกพันที่เป็นพี่น้องกันมาหลายสิบปีแล้วยังไงก็ยังตัดไม่ขาด แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าหวังจิงลิงแล้วไม่มีใครกล้าสงสัยในการตัดสินใจของหวังเซิ่งเฉียนเลย หวังจิงหลงเพิ่งจะประกาศยกตำแหน่งเจ้าบ้านชั่วคราวให้กับหวังเซิ่งเฉียนตอนนี้ถ้าหากคำสั่งแรกที่หวังเซิ่งเฉียนประกาศออกมามีคนกล้าคัดค้านแล้วละก็งั้นจะไม่เป็นการรนหาที่ตายให้กับตัวเองหรอกเหรอ หวังเซิ่งเฉียนพูดต่อไปอีกว่าก่อนที่ผมจะกลับมานั้น เรื่องที่จัดการกับบริษัทตงหวังกรุ๊ปและหลินหยุนเจ้าหมอนั่นอยู่ด้วยความรับผิดชอบของหวังเจอน้องชายผมเอง แต่ว่าไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรขึ้นมาเลย แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คราวนี้ฉันจะทุ่มเททุกอย่างของตระกูลหวังทั้งหมดเพื่อลงมือจัดการกับบริษัทตงหวังกรุ๊ปอย่างสุดกำลังไปเลย ด้วยอำนาจอิทธิพลของตระกูลหวังถ้าหากแม้แต่บริษัทตงหวังกรุ๊ปเพียงบริษัทเดียวก็ยังไม่สามารถจัดการได้ละก็แล้วยังมีหน้าไปเป็นผู้นำของสี่ตระกูลยิ่งใหญ่อีกได้ยังไงกัน ดูจากคำพูดเช่นนี้ก็สามารถเห็นได้แล้วว่าสไตล์การทำงานของหวังเซิ่งเฉียนเด็ดขาดและโหดเหี้ยมกว่าหวังเจ๋อมากเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นลักษณะที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ถ้าหากให้คนเช่นนี้มาเป็นเจ้าบ้านตระกูลหวังแล้วก็เช่นนั้นแล้วต่อไปทุกคนในตระกูลหวังต่างก็จะต้องระแวดระวังตัวกันแล้ว ทุกคนเริ่มปฏิบัติการได้เลย ผมต้องการถล่มบริษัทตงหวางกรุ๊ปให้สิ้นซากภายในหนึ่งเดือน หวังเซิ่งเฉียนพูดด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลายสบายๆ ผู้คนตระกูลหวังทั้งหลายในใจก็รู้สึกช็อกอีกครั้งหนึ่ง เวลาแค่เดือนเดียวนี่เป็นไปได้ยังไง ผู้บริหารระดับสูงของตระกูลหวังคนหนึ่ง อดไม่ได้ที่ส่งเสียงร้องตกใจออกมา สายตาของหวังเซิ่งเฉียนก็หันไปมองทันที ท่านนี้คงเป็นคุณอหวังกัวเฉียงสินะคุณน่าจะเป็นผู้รับผิดชอบในเขตจงโจวของตระกูลหวังใช่ไหม พอดีเลยจงโจวก็คือแหล่งทุนใหญ่ของบริษัทตงหวางกรุ๊ป ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้บริษัทตงหวางกรุ๊ปเจริญก้าวหน้าได้ถึงเพียงนี้คุณอาหวางมีผลงานไม่น้อยเลยนะ หวังเซิ่งเฉียนพูดด้วยรอยยิ้มที่ไม่จริงใจ ในเมื่อคุณอาหวังรู้สึกว่าทำไม่ได้งั้นก็ให้คนที่สามารถทำได้ไปแทนคุณก็แล้วกัน ทุกคนต่างก็ตกใจ จะปลดตำแหน่งผู้บริหารสูงระดับสูงที่ทำงานเพื่อตระกูลหวังมาหลายสิบปีด้วยเหตุเพียงแค่นี้เองเหรอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ